ห้าราศีดวงเฮง มีเกณฑ์รับโชคใหญ่ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีดวงเฮง มีลุ้นรับโชคใหญ่ ได้แก่ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีนจะต้องเดินทางถึงจะได้โชค เน้นเดินทางท่องเที่ยวใกล้ไกลไม่มีปัญหา เลือกตามที่คุณสะดวก ซื้อลอตเตอรี่ช่วงที่คุณเดินทาง หรือหากไม่สะดวกเดินทาง งวดนี้ให้ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายขาจร คนที่เร่ขายไม่ได้มีที่ขายเป็นหลักแหล่ง คนขายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้สำหรับชาวราศีมีนงวดนี้ การสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณ ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลงวดนี้ชายหนุ่มให้โชค ชายหนุ่มอาจจะเป็นแฟน เป็นเพื่อน พี่น้อง ลูกหลาน ได้หมด อาศัยดวงเขา เน้นเป็นคนในครอบครัวจะเหมาะมาก เลขนำโชคของคุณ เน้นให้เกี่ยวข้องกับครอบครัวเป็นหลัก เลขที่บ้าน อายุพ่อแม่ อายุที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว แม้กระทั่งเลขที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงของคุณก็ได้ เน้นซื้อลอตเตอรี่ช่วงเย็น หรือช่วงมืดๆหน่อยก็ดี ซื้อลอตเตอรี่จากคนที่ขายเป็นชายหนุ่ม ท่าทางดี ดูน่าเชื่อถือ สุขุม ดูเป็นผู้ใหญ่เกินวัย สำหรับชาวราศีตุล งวดนี้การถวายสังฆทานจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก ต้องอาศัยผลบุญหนุนนำ บุญเก่า บุญปัจจุบัน ต้องเร่งทำบุญสร้างกุศล ท่านที่ทำบุญอย่างสม่ำเสมอ ก็มีลุ้นมากหน่อย จะได้ปลดหนี้ปลดสินก็งวดนี้ เลขนำโชคของคุณต้องเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับความสูญเสีย เลขที่เกี่ยวกับผู้เสียชีวิต ลองพิจารณาดู สำหรับชาวราศีพิจิก งวดนี้การทำบุญบริจาคหลอดไฟ จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณได้ ราศีกัน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกัน โชคลาภมาจากการเดินทาง ยิ่งเดินทางไกล ยิ่งดี ต้องเดินทางก่อนถึงจะมีโชค หรือจะซื้อลอตเตอรี่ช่วงเดินทางก็ได้ เลขนำโชคของคุณต้องเป็นเลขมาจากทางไกล มาจากทางออนไลน์ เลขดังทางอินเทอร์เน็ต ให้รีบซื้อก่อน หรือจะเป็นเลขที่มีคนไปได้มาจากทางไกลงวดนี้ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายที่เป็นผู้ชายวัยกลางคน ผิวขาว ท่าทางใจดี ดูเป็นคนอบอุ่น อัธยาศัยดี พูดจาดี สำหรับชาวราศีกัน งวดนี้การถวายสังฆทานจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้ได้ ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ชาวราศีธนู ผู้ใหญ่ให้โชค เลขที่เกี่ยวกับพ่อ ลุง หัวหน้า เจ้านาย ผู้ใหญ่ที่คุณนับถือ หรืออาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ในแวดวงการบันเทิง ผู้มีชื่อเสียง นักธุรกิจใกล้ตัวหรือไกลตัวก็ได้ทั้งนั้น ดวงเฮงอยู่แล้ว งวดนี้ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้ชายเท่านั้น เป็นคนหนุ่มหรือวัยกลางคน เน้นเป็นคนดูน่าเชื่อถือ น่าเกรงขาม พูดจาดี พูดจาน่าเชื่อถือ สำหรับชาวราศีธนูงวดนี้ การทำทานแก่คนยากไร้ จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้คุณได้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ